โน่นเลย ลำไยดกมาก ต่ำๆเอง โอ้โห ลำไยของอาอิ๋งดกมากค่ะท่านผู้ชม ปีนี้จะได้กินลำไย ดูค่ะท่านผู้ชม ลำไย ไม่ได้ซื้ออีกแล้ว ผลไม้อีกหนึ่งชนิด ลำไยดกจริงๆค่ะ ดูเลยนะคะ อาอิ๋งสวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เพื่อนๆ FC ทั้งไกลและใกล้ทั้งหลายจ้า มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งกล้วยจ้า กล้วยหอมเขียว มันเครือใหญ่ใหญ่จ้า ก็อร่อยนะคะ ก็หอมอยู่จ้า จะใกล้เคียงกับกล้วยหอมเหลืองนะคะ แต่ว่าถ้าว่าความแซ่บความอร่อยมันก็จะสู้กล้วยหอมเหลืองบ่ได้เนาะจ้า สะออนเครือของกล้วยนี่มันใหญ่ใหญ่จ้า นับเบิ่งแล้วนะจ้านี่ สามหวีหนึ่ง 30 ลูกจ้า คักขนาด ขนาดตอนนั้นตัดไปสามเครือค่ะ ตรงปลายตัดออก ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ 13 หวีด้วยกันค่ะ ใกล้แล้ว มื้อนี้เลยพามาเบิ่ง ใกล้จะสุกแล้วจ้า ก็จะได้ตัดเครือแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งผลไม้ในสวนที่มีอยู่มีกินนะจ้า ปลูกไว้ค่ะ นี่ก็จะเป็นนี่แหละ หมู่คณะของกล้วยค่ะ มีกินตลอดจ้า พุ้นน่ะหวีเครือหนึ่งจ้า เครือนี้ก็จะบ่ใหญ่ปานใด ก็ใหญ่คือกัน เครือนี้ก็จะรองลงมาจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ยังเป็นที่หลังของเครือนั่นเนาะจ้า นี่ ผลไม้ในสวนค่ะ อ๋อ ค่ะ เสียว่า เอาไม้ค้ำไว้ค่ะ เอาไม้ค้ำเนาะจ้า กองขนาดพุ้นน่ะ ต้นลำต้นใหญ่ค่ะ อวบมุกค่ะ มีคนอยากได้นำอยู่ แต่ว่าอาอิ๋งยูทูบน่ะ จะก้นบ่ได้จ้า เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่ค่อยได้ยุ่งกับอาอิ๋งเลยจ้ะ นี่ มันก็เลยแบบก้นบ่ได้ เพราะว่าช่วงนี้อาอิ๋งบ่สบายเนาะค่ะ เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้จ้า นี่ เครือลงมาแบบนี้เลยจ้า นี่ เครือใหญ่ ใหญ่อีหลีอีหลอจ้ะ ปลูกไว้ก็มีอยู่มีกินนะจ้า ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นน้อยหน่าค่ะ หรือว่าบักเขียบบ้านเฮาแล้วจ้า เป็นหนึ่งผลไม้ กำลังเป็นลูกเหมือนกันค่ะ กำลังเป็นลูกให้ได้อยู่ได้กินจ้า น้อยหน่าค่ะ เป็นลูกเยอะเหมือนกันค่ะ นี่เป็นหน่วยคือกันนะคะเด้อเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีกินอยู่ในบ้านค่ะ นี่ ข้างบ้านเลยจ้านี่ ติดฟุตบาทเลยจ้า ปลูกอะไรก็ได้เด้อจ้าผู้ใดอยากปลูกผลไม้ไว้กินเนาะจ้า นี่ ค่ะมื้อนี้พามาชม ค่ะ ค่ะนี่ไง หน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านก็หกๆจักหน่อยเนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้อิงยังเฮ็ด เวียกบ่ได้หลายจ้า ก็ยังดูแลสุขภาพอยู่ยังบ่ทันได้สมบุกสมบันเนาะจ้า มีก็มีม่อนไข่หรือว่าลูกท้อค่ะเป็นตลอดปีแล้วจ้าผลไม้ชนิดนี้จ้า แต่ว่า ก็บ่ได้ ขยายพันธุ์ก็บ่ได้เพาะเมล็ดไว้จักเทื่อเนาะค่ะเพราะว่าตัวเองคือปลูกว่าให้มีอยู่มีกินจ้า เป็นอร่อยค่ะข้างในจะเป็นถ้าสุกแล้วก็จะเป็นสีเหลือง ค่ะเป็นคล้ายๆกับไข่แดงเลยนะคะข้างในจ้ะ นี่ โอ้ เต็ม คุณเป็นหน่วย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นชมพู่มะเหมี่ยวเป็นตลอดปีเลยจ้าเนี่ย ให้เป็นกินลูกตลอดเลยพูดนะ เป็นดอกอีกแล้วไหนดูสิน้องลงไป นู่น ค่ะ เนี่ย ชมพู่มะเหมี่ยว นี่ค่ะลำต้นของต้นชมพู่มะเหมี่ยวเพราะว่า ต้นใหญ่แล้วก็อายุ นานแล้วค่ะจะเป็น10 กว่าปีแล้วจ้าเป็นดอกให้กินเรื่อยๆค่ะ นู่น ช่วงที่ชมพู่มะเหมี่ยวที่เป็นลูกสมบูรณ์ที่สุดก็คือช่วง ธันวามกราค่ะ ค่ะธันวามกราค่ะที่ช่วงเป็น ฤดูกาลอีหลีอีหลอค่ะแต่ว่ากะ พอสลัดลูกก็เป็นดอกต่อเลยค่ะเมื่อกี้ก็ได้เก็บกินกันเป็น ระยะระยะค่ะก็เป็น ออกมาอีกค่ะเป็นดอกซ่อนมาอีกเรื่อยๆค่ะคุณเป็นหน่วยค่ะ โน่น ก็จะเป็น ติ่ง ก็จะเป็นดอกเรื่อยๆ โน่นหน่วยชมพู่ ค่ะ น่ะ หน่วยของชมพู่อยู่เทิงๆ พุ้นนะจ้ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ หน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะยม ต้นมะยมค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นม่อนไข่จ้ะ ม่อนไข่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็มะม่วง มะม่วงเขียวเสวย แล้วก็มะนาวก็ดกมากค่ะ กระท้อนค่ะ เนี่ยบักตองเพิ่งจะเก็บกินไปเมื่อกี้นี่ค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ รอบๆ บ้านเนี่ยค่ะ นี่บริเวณบ้านเนาะจ้ะ นี่แก้วมังกร อันนี้เพิ่นเป็นดอกจ้า เป็นดอกแล้วค่ะ นี่เพิ่นก็สิเป็นหน่วยค่ะ เพราะว่ากินไปรอบหนึ่งแล้วเด้อค่ะ มันสุกแล้ว เนี่ย ดอกเขาก็เพิ่งจะ มันสิเป็น เขาจะสลัดดอกเนาะจ้า ก็จะเริ่มเป็นหน่วยเป็นหมากเนี่ย ตรงนี้ค่ะ นี่ จะเป็นอย่างนี้เด้อจ้ะ นี่ จะเริ่มเป็นลูกของแก้วมังกร จะค่อยโตโตโตขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ ตรงนี้นี่ไง นี่ไงค่ะ อันนี้ก็เริ่มเนี่ย เริ่มสลัดดอกออกไป แล้วก็จะเป็นหน่วยขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ อันนี้รอยเก็บไปแล้วเนี่ย เก็บไปแล้วค่ะเนี่ย อ๋อ นี่ค่ะ รอยเก็บไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ได้กินอยู่ประมาณเจ็ดลูกด้วยกันจ้า เนี่ย นี่ ก็จะเริ่มค่ะ ผลไม้ในบ้านข้างบ้านค่ะ นี่ไง นี่ไง ข้างบ้านอีหลีจ้า ปลูกไว้มีอยู่มีกินนะจ้า ถ้าผู้ใดปลูกเลยเด้อจ้า ผู้ใดยังบ่ทันได้ปลูกผลไม้ต่างๆ จ้า แล้วก็มีมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย จะมาเก็บไปปั่นกินน้ำแล้วเนี่ย สุกแล้วค่ะ อันนี้ไปปั่นได้แบบ โอ้โห วิตามินสูงมากค่ะ มีรสอมเปรี้ยวหวานนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะ เมื่อกี้นี่เป็นดอก 7 ปี เป็นดอก แต่ว่าบ่ติดจ้า เดี๋ยวรอเบิ่งปีหน้าอีกรอบเนาะจ้า ฝนตกลงมาก็เลย ต้นเอนลงมาค่ะ คลุมมาข้างนี่ค่ะ นี่ก็ต้นลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่มีหนึ่งต้นปลูกไว้ ได้เป็นลูกปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้คือบ่เป็นดอก บ่จับจ้า แต่ปีกายนี่ได้กินหน่วยจ้า นี่ผักหวานป่าก็มีค่ะ ยังต้นใหญ่อยู่ค่ะ ค่ะ โน่นอินทผลัมค่ะ บ่จับเลยค่ะ ไม่ได้ผสมเกสรให้ ปีนี้ค่ะ เพราะว่าบ่สบาย ก็เลยบ่ได้มีอินทผลัมกินเลยจ้ะปีนี้ มีแต่พวง แต่ว่าลูกบ่โตบ่ใหญ่บ่จับเลยจ้า อินทผลัมถ้าไม่ได้ผสมเกสรให้ จะไม่ติดลูกเลยค่ะ ค่ะ ที่จริงอาอิ๋งก็ปลูกหลายอย่างอยู่ดอกจ้า ผสมผสานกันไป ทั้งพืชผักสวนครัว แล้วก็ผลไม้ปลูกข้างบ้าน ข้างซอง ข้างเฮือนนี่ล่ะจ้า ค่ะ มื้อนี้พาชมแค่นี้ก่อนนะจ้า ที่จริงก็มีเยอะแยะมากมายจ้า ลาไปก่อนจากคลิปนี้จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่ติดตามรับชมนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า